และเบิ่งพี่น้อง เงินเวียกให้งานเรื่องไหน คักเนาะ อืม ไป โอ้ยเบิ่งหน่อยเดียวนี่พี่น้องทายพี่น้องเบิ่งก็หน่อยเดียวก็ยาวเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อให้เปียกเลยพี่น้อง ครั้งแรกพี่น้องอย่าเปิดหูเปิดตานำพี่น้อง บ่เคยเบิ่งเคยแต่เบิ่งในโทรศัพท์พี่น้องอันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วเนาะ คักหลายพี่น้องปักหมักสาวเลย พักเมื่อยอีกเฮา ย่างก็ไว้หน่อยนึงนะพี่น้องกริกกริกกริกก็ โอ้ย เบิ่งรถก็เบิ่งแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยคนหลายแฮงกันเลยเนาะ อยู่สป สปป.ลาวเฮานี่แหละ คนแต่เมืองไทยนำมา แล้วก็มีทุ่งกัมพูเชียนำเนาะพี่น้องทุ่งเขมรนั่นแหละ จักไปชนะจักไปชนะบ่ฮู้แหละพี่น้อง เออ ก่อนเนาะบ่แม่นก็บอกก่อน นี่ยังลายรถเขา คักแฮงอะไรรถนี่ เห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะบ่คิดบ่ฝันเลยว่าจะเห็นตัวจริงเลย นี่พี่น้องเอ้ย ปกติเห็นในทีวีแล้วก็เห็นในโทรศัพท์แล้วอันนี้ นี่เห็นตัวจริงเลยรถนี้ เออ โอ้ทางคุณไทย อืม เอ้ยสอกสอกตะเรียบเรียบ กรักไปสอกตาระเวียกคิดอะไรตา เออกรัก คักคักคัก คักคัก อ๋อ แล้วเขมร เออ ลุเดเขมรลุเดห คนเต็มเลย ยื้อไม่เห็น
พี่จะเอาเกเอาเพิ่งบอกเกเลย
ไม่ได้ที่แค่เป็นไป มาเบิ่งครั้งแรกมาเบิ่งครั้งแรกครับพี่น้อง รถเขาแข่ง อันนี้เป็นเห็นแล้วทุงเขมรแล้วนี่ โอ้มันขึ้นมาได้ มันขนาด ทางคุณก็รถทางคุณ ทางนี้ก็รถทางคุณก็รถพี่น้องเอ้ย มันมันขนาด เขาจัดอยู่เมืองเซโปนเด้อ โอ้โห จังหวะนี้จังหวะนี้เออ จะตั้งนี่อ่ะอังเงตัง เฮ้ย เต็มเลยเต็มเลย ไปเบิ้งนี่ก่อน เบิ้งนี่สักพักก่อนยังลายอยู่ แล้วแล้วไปแล้ว นี่ ไปไปเบิ่งอันนี้นี่ อย่าอย่า